สวัสดีค่ะ ช่องพลายทองคำพลายทองเงินนะคะ วันนี้พี่ตูมาถึงบ้านยี่สิบหลังเลยนะคะ มากับรถพ่อเสกนะคะ
ผมเมื่อกี้ผมถือไอ้นี่มาลงให้เขาด้วยนะ
ครับ
อะไรนะ
ผมถือไอ้ไอ้นี่มาลงให้เขา
ทีมงานมาเยอะเลยครับผมวันนี้ทีมงานมาเยอะ ห้าคน พี่ทูเก่งมากแล้วใช่ครับผม ช้าง
มาเที่ยวถึงบ้านยี่สิบหลังเลยนะคะ
พี่ชื่ออะไรครับโอ้ช้าง อันนี้ชื่อว่าพาตลูครับผมส่วน ช้างของผมอยู่ข้างในนู้นเยอะ ทองคำนะครับผมเนาะ อันนี้พี่ตูครับผม
กำลังจะลงรถนะคะพี่ตู
ทองคำจำลืมกับพี่ตูไหมครับผมโอ้ได้ครับผมถ้า
พี่ตูลงจากรถแล้วนะคะ ก็จะใส่แยงด้วยนะคะ ทองคำก็จะเดินเป็นเพื่อนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับพี่ตูมาบ้านยี่สิบหลังนะคะ ของโครงการคชอาณาจักรนะคะ
มัวมากลับไปดู
ให้คุณปู่ขึ้น อึ๊บอ่ะคุณปู่
เล่นตำรวจเลย
อ่ะคุณปู่ อ่ะช่วยช่วยช่วย <laughs> โอ้ย
ใจมันรักครับใจมันรักครับพี่น้อง
สู้ค่ะ สู้มากค่ะคุณปู่
ถึงทำอะไรแต่ว่าใจมันรัก
โอ้ สุดยอดเลยนะคะ
โอ้ยนั่นแหละ
<laughs>
เออต้มเมาเนี่ยฮะ
เออก็ต้มเปียกไฟก็ต้มมัน
เธอกระดวงมั้ง
อ่ะ
เออกระด้วงแท้ๆเลย
คุณโมโอนโมคิดอ่านนั่น
อ่ะ
ขันว่าขันว่าลงก้อนก็คิดเลย
เออ เออกระด้วง
เออกระดวง เออเออ
เออเออ
ดูยกขาเออเออ
เออ
เออ
จำบ้านดิ
เนี่ย
ไปรุ่นพอได้อยู่แต่คนแก่ไปยุงตอนนั้นก็หมดแรง
<laughs> ทองคำเยอะ อ่าเดี๋ยวจะไปหาพ่อเสกก่อนนะคะ
โอ้โหดูกลมกลมเลยครับกลมหมดเลยนะน้องตาขนาด ตัวเมียเลยเนาะตัวลูกเลยเนาะ
วันนี้ค่ะสาม
ไม่ยอมผอมเลยเนาะ
สามสาม
มาอยู่นี่
ครับผม
สามเขาเรียกอะไรนะโน้ตนัด
ตัวตีเลี้ยงนะ
สามนอ
สามนอนะคะสามนอ
ครับนะครับลงมา
สามนอของอ่า
ถ่ายเนี่ย
มบนะคะ
ครับคุณวาอยู่ไม่มีครับเอกนะครับผม
แล้วก็มี ปสนะคะปสมาด้วยนะคะ
นะครับ
อ่าครับ
สวัสดีคุณพี่
สามนอนอนัดนอโน้ตนอหนุ่ม
ครับผม พี่ตูเก่งจังครับผม
บริการของพี่ตูนะคะ
ดีมากเลยนะสวัสดีคุณแม่คุณแม่นะครับสวัสดีครับผม
นอนัดนอนุชนอหนุ่ม
สวัสดี พี่
นอ
นอหนุ่ม
พี่เสกได้กิน
บอ
นอโอมีนอบอด้วย
นะครับ
กันก็ไม่เคยไลฟ์กันเลย
วันนี้พี่ตูน่าจะมีเพื่อนเดินเยอะใช่ครับ
มาหาพ่อเสกก่อนนะคะ
มาทักทายกัน
ทองคำมาแล้วค่ะทองคำ
ดีครับมาแล้วสวัสดีครับแม่เมฆมาแล้วสวัสดีครับก่อนเร็วเร็ว
อ่าเดี๋ยวกินแล้วโอ้โหอร่อยเลย
ครับมาแล้วสวัสดีครับก่อน ครับก่อน ดูมือด้วย
อ่า
นี
หนุ่มน้อยตะมุตะมินะคะ
่ทองคำสวัสดีครับทักทายนะครับผม
สวัสดีครับ
อืมเก็บไว้ก่อน
เอ๊ะ
ให้ดูก่อน
โอ้ทองคำปีนี้ไม่ค่อยอ้วนเท่าไหร่นะ
วันต่อไปเดี๋ยวจะกินกล้วยให้ดู
สงสัยดัดไว้หรือเปล่าเนาะเลยก็
โอ้ย
มีการ
save save นิดนึง
เจ็บนิดนึงนะครับทองคำตกมันนี้โอ้
น่ารักมากครับสวัสดีพี่ก้อยนะครับผมน่ารักมากครับดีบาริบุญเริ่มมาด้วย
นานครับ คะแนนไม่มีครับโรงเรียนคะแนนไม่มีครับคุณแม่
มาเดินด้วยครับผม
ยัดไว้ให้ทำ
คุณสุบุษยรัตน์นะ
ออกงานบ้างครับ
ทีนี้ไม่เจออะไรคนที่วันนี้
ครับผม อ่าพี่ทองก็รอครับใช่ครับ
งานเยอะครับต้องเข้าต่อไปครับผม
รอพ่อเสกก่อนนะคะ
คุณพี่คุณนะครับเดินไปทางไหนอ่าต้องรอ
มุมกิน
อ่ารอพ่อเสกก่อน
เป็นไงว่าเป็นเป็นยังไง วันกูจ้า เออ
ตะกองมาไอ้
เนอะที่ต้นตั้งเนี่ย
หรือตะกวยปะโก้เนี่ย
แต่ตรงไอ้เจียงไอ้ตรงอี้ไอ้เจียงไหน
ครับ
ไอ้ดูกับบืนไอ้อี้
ใช่
อืม
ตาเจียงบาตรงอี้กว่า
สวัสดีครับวันนี้นะครับช่วงเที่ยงบ้านนำชัยจะเอาหญ้า
ไอเชียงมัวหน้าไอเคยฮัดใส่วงกูแล้วเนาะ อยู่ในแต่
เจียงไงเตียงมาให้
ส่งให้นะครับมา
ตัวนี้
เจียงไงเราอ้อมเจียงในจุดไหนสิ
ไหม ส่งให้อยู่ไหน
ครับก็ร้อยกันตนาโอมตัว
ด้วย
แกติดเลยนะคนนั้นนะคนเดียวเราไป
พี่คือเอาเปรียบเพื่อนทำไม
อืม
ถึงเดินห้าขาใช่ครับผม
เออ
ทองคำฟันแข้งเหรอเปล่าครับผมทองคำฟันเลนครับผมของแม่เลนนะครับผมครับ
ไปเอาเสือออกเจ้า
ครับออกเดินทางแล้วครับผม
สวัสดีคุณป้านะครับ
ทองคำน้ำหน้าใช่ไหมครับคุณพ่อ
คนเมืองจาก
ใช่ครับ
อ๋อครับ
โห
เดี๋ยวให้ทอง
ทองคำน้ำหน้านะครับ
โห
เจ้าถิ่นครับเจ้าถิ่นนำหน้าครับ
พ่อ อาทิตย์
โหจวงอังล้อในก็ละทะเนโหจวงละแล้วก็ออมตัวนี้
เออช่างลอกกระบืน
ไปสู้นะครับ
พระเอกครับพระเอกอยู่ข้างหลัง
เออ
อ่า ทองคำจะเดินก่อนนะคะทองคำเจ้าถิ่นค่ะทองคำ
เดี๋ยวเรื่อยๆวัดก็เรื่อยเรื่อยๆเลย
ครับว่าจะเอาบาลังมาก็ไม่มีใครขายนะครับว่าจะเอามาเป็นเชือกตัวนี้ด้วย ครับชายพ่อเหมาก็ ถ้าจะเอามาก็จะไม่ทันแล้ว
หนุ่มหล่อนะคะหนุ่มหล่อ
โยม
นำโดย <laughs> หนุ่มน้อย ช้างน้อยตะมุตะมินะคะพลายทองคำ อ่าพี่ตูค่ะ ช้างใหญ่
เออ
โอ้ใหญ่มากค่ะพี่ตู
ต้องไงกูว่าจุเนี่ยบุญที่ว่าเขาเขา
สุดท้าย
จะมากาย
เขาจอด
พ่อเสกนะคะพ่อเสก
แต่เช้าพ่อ
เออ
พ่อเสกจะคุมท้ายให้นะคะ
พ่อมามาแต่เช้าเลยครับ
เออ เออลูกเออ จำเออนะจำจิตโอจำใจนะจำไว้ชาติไหนอย่าลืมพึ่ง พึ่ง พึ่ง ตาละละ
โอ้
เด็กเต็มเลย
พี่ตูก็ แวะนะคะเริ่มจะ
เออ
มาไม่ทานนะห่วงงานโอ้แต่เขาห่วงงาน
แวะกินอาหารข้างทางนะคะ เพราะว่า เริ่มจะชินนะคะ
มวยแถวโปรมันหนาไปตัวนี้
ชินกับการเดินกับเพื่อนๆแล้วนะคะ ไม่ระแวงนะคะ ก็จะกินอาหารข้างทาง ดูพ่อเสก พ่อเสกเรื่องกินก็เรื่องใหญ่นะคะ
เออพอกันเลยครับ
เรื่องกินก็เรื่องใหญ่
เชือกหน้าเชือกหลัง
เชือกหน้าเชือกหลังนี้ ไม่มีใครยอมใครเรื่องกิน ส่วนเชือกกลางก็ <laughs> นอนกินนะคะ
โอ้นั่นเลยครับสายนี่ของแท้ ยังยังยากอยู่ยากอยู่
อืมนี่พี่ตูค่ะ
ได้ได้
เอ้ยเรากันเจ้าเรียกบ่
พี่ตูเริ่มกินนะคะ
มันป้ากันเจ้าในปลายเจียงทำไมจู
โอ้โหยังกินนี่อะไรกันอะไรกันกันคิดนะ
พ่อเสกก็หอบมาค่ะพ่อเสก
โอ้โอ้เขาเป็นเหมือนกันโอ้เอาแล้ว
นี่นี่ค่ะ
โอ้ใช่
สำหรับก็จากเราจาตลาดที่มูนา
เริ่มฉลาดแล้ว
เริ่มจามาเข้าประจาตลาดประจา
เออมาฉลาดแล้วเริ่มดีเริ่มงาน
โอ้ยมีเกต
โอ้ยกุ้งเนาะเตอ
เจียงนะ
วิก็สู้เนา
ฮะ ฮะ
สุดเน่าแล้ว
สู้เนา
ไอ้เจียงกูจะได้ดิ
แจ้ง
อ่า ทองคำจะพาเดินมาทางนี้นะคะ จะได้เจอรถเยอะนะคะช่วงเช้า
ตัวสูงนะ นี่เหรอ
จะโฮดท้าย
ไม่ต้องไม่นอนอาหารโปรดเอาเลยฮะนี่ของโปรดตั้งแต่ยังไม่ได้มาอยู่บ้านเรา
ทางนี้ก็จะเจอรถเยอะนะคะ นิ่งมากค่ะพี่ตู ช้างใหญ่หัวใจเด็กนะคะ
ใช่ไหมนุช
เออ รถเออ จำเออลูกเออ เออ นะจำจิตโมจำใจนะจำไว้ชาติไหนอย่าลืมเด้อ
ก็เอา
อืมจำนะ
ก็เอาแผ่นหนาสิบล้อมาใส่รถเจ้าเลยนะ แผ่นหนามันสิติดหนาเต็มสิบล้อเลย
อืม
ติดหนาเต็มสิบล้อแม่มาติดรถ เออ
เอาอีกเครื่องหนึ่งก็ได้โน้ตเครื่องอยู่กับตาเสือ
ปี
อ๋อ
ตัวใหญ่มากค่ะพี่ตู
ติดล้อแล้ว ติดล้อมันอันนี้หมดแล้วมันเหียนหมดแล้ว
ถ้าถ้าเข้าไปเดินในป่านี่ใช่เลย ฮะ
นี่ไงอันที่ขับมา
ถ้าเข้าไปเดินอยู่ในป่านะคะ จะป่าเลยนะคะ
เอาตามแห้งเลย หกสิบ ดีไหม ติดเต็มใบเลยดิ เต็มใบ คือเท่แต่ว่าลงมาในตาลีเออ
อ่าก็จะ แวะเข้าไปที่โรงพยาบาลช้างด้วยนะคะ พี่ตูจะไปชั่งน้ำหนักนะคะ
ออกแรงลงนะครับ สีที่ลม น้ำของทีมงานนะครับค่าเครื่องดื่มก็ได้นะครับผม ได้นะครับ
ผู้จัดการเยอะนะพี่ตู ผู้จัดการทองคำจะเยอะ
นะครับวันนี้มามัดจำในการขึ้นเหยียบตาชั่งไว้ก่อนเดี๋ยววันหลังก็มาดูตัวเลข
คุณปูว่ามามัดจำไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าตัวเลขไม่ขึ้น <laughs> ว่าการเปิดตาชั่งนะคะ ต้อง
อ่ามา
แจ้งก่อนนะคะ แล้วก็ชั่งหลายเชือกนะคะ ก็อย่างเช่นเวลาตรวจสุขภาพช้างนะคะ วันนี้พี่ตูมา
รอ รอยานพาหนะอยู่ครับ
มามัดจำก่อน อืม ให้ขึ้นเหยียบ ตาชั่งก่อนนะคะ
เขาบ่ไปก็อยากไปที่กันดอก เพราะเขาไม่ได้เหยียบมาก เออ เออเออ เออ เออ
พอเสกจะขึ้นด้วย
เออเออ
อืมเดี๋ยวให้พี่ตูขึ้นตาชั่งดูนะคะ
เออ
เก่ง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 
อืมเออ เออ
โอ้ตัวเลขตัวเลขยังไม่ขึ้นนะคะแม่แม่ตัวเลขยังไม่ขึ้น เดี๋ยวค่อยมาดูตัวเลขทีหลัง
ห้าเก้าเก้าโอ้
โอ้ ปู
เก้าตันเก้า
<laughs> คุณปูมาห้าเก้าเก้า ห้าเก้าเก้าเก้า
แม่ ไม่ทางงวดก่อนที่กลับมาเนี่ยโอ้โหเป็นหกห้าห้านี่พอดีเลย ไป ขึ้นแล้วแต่ช่างแต่เลขไม่ขึ้นครับ
ขึ้นตาช่างขึ้นตาช่างแต่ตัวเลขไม่ขึ้น พ่อเสกจะขึ้นบ้างนะคะพ่อเสกพ่อเสกจะเอาติตัน พ่อเสกนะสี่ตันกว่าแล้ว
อนาคตเด็กสี่ตันห้า
อ้าวเออ
สี่ตันห้าแล้ว บวกกับคนอีกสองตัน
ตอนตอนมาช่างสี่ตันสี่ตันตอนนี้ขึ้นมาสี่กิโลกิโล
สี่ตันหกศูนย์เอ้ยสี่ตันสี่หนึ่งหกศูนย์วันนั้น
คนอีกสองตัน
ตอนนี้สี่ตันห้า สวังยังดีขึ้นสี่ตันห้า
เราเจียงนี้เลยตี สั่งสร้างอีกตู้เลยตี วันนี้มาขึ้นตาช่างแล้วครับโอ้โห ตอนนี้ตูลูเริ่มเป็นมิตรกับช้างทุกเชือกแล้วตอนหน้านี่ดีไปเรียนบำกัตนาใช่ป่ะ
ก็นุในเจียงแน่ก็บื้นจ้าเนี่ยไอ้กตนาจีริมเขาสม
เออ ไปเขาโหมดคนป่าแล้ว
ทองคำเจ้าถิ่นนะคะทองคำจะพาเดินก่อน
เออเอาเออ เออลูกเออ เออลูกเออ เออ
นำทางค่ะทองคำนำทางนะคะพี่ตู มาเที่ยวที่บ้านยี่สิบหลังนะคะก็มีพ่อเสกเดินเป็นเพื่อนด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามช่องพลายทองคำพลายทองเงินด้วยนะคะ เพจพลายทองเงินต่อต่อพลายทองคำพลายทองเงินค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ